ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข สูตรโบราณของปู่นะครับเนาะ ปู่สมหวัง นะครับเนาะ ครับเอาได้แต่ได้เบิ่งนำกันครับ เอฟ ซี แต่ว่าปู่มันว่าเขามาหลายงวดแล้วครับ เอฟ ซี
ยังอีกสองตัวบางคนก็ว่าแต่หังเขาอยู่เด้อ
ครับปู่มาตามเลขอ่านี่ก่อนปู่สูตรนี่ก่อน
สูตรโบราณสูตรโบราณ
สูตรโบราณนะครับเนาะ
ของรัฐบาล
ครับของรัฐบาล งวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกห้านาะครับเนาะ
จับออกคู่มาให้แล้วเด้อ
ครับ
จัดกันเอา
อืม
ซ้ำตัดก็ได้
ตัดให้เน้นๆแล้วครับหมอปู
บ่ว่าท่านเน้นว่าว่าสิกลมให้น้อยๆอยู่ขีดให้อยู่แต่ว่าหัง
บ่ โอ้
สิตัดก็ยังอีกว่าอีกสองสามมื้ออาจสิบ่ตัดไปเลยก็ได้นั่นแหม
ครับผม
มันมันตัดบ่ได้มันเลขเลขหกคู่นี่มัน
อืม
มันเป็นตัวเก่งแล้วคือว่าเก่งแล้วนะ
ครับ
โบราณ
วันที่ของหนูปูโอสูตรโบราณ
เราเขียนชื่อสูตรกัน
ครับ
จักสิตัดตัวก็สิมีตัวนี้ตัดตัดให้แน่ๆอยู่ดอก
ครับผม
อาจ โอ้โหล้านนี่ล่อล้อลิงเขาล้อเลียฮะ
รอเรือก็ได้ครับปู
ล้อเลียกันเลยเนาะ
ครับรอเรือโอ้รอลิงโอ้รอเรือ
ล้อลิงเนาะ ล้อเลียนี่เนาะ
นะครับรอเรือ
มันลงมานี่มันไม่ได้เขียนหนังสือโดน
เออ
เป็นพระก็จริงนี่แต่ว่าหังบ่ค่อยได้เขียน
เออ
ล้านนี่นอนเน้นนี่เนาะ
ครับผม
ไปสอบแล้วก็บ่บายเลยหนังสือ สอบนักธรรมจบแล้วบ่บายเลยบ่บ่หนตาอ่านอย่างเดียวอ่านบ่เขียนมันหลวงนี่มันว่า
ครับแม่นอยู่
ล้าน ที่หนึ่ง อ่านมันได้ไม่เห็นตัวหนังสือเนาะมาเขียนนี่มันมันเอาเขาบ่ถือ
อืม
หนึ่งตุลาเนาะ
ครับผม
ตุลาคม หกห้า
ผม
บ่มีเลขเคียงเลขตั้งหลักเด้อจับคู่เด็ดๆให้รถเด้อ
ครับผมปู
เอาตัวจอเลยมีเลขสามตัวให้ ชุดหนึ่ง สองชุดให้หมุนเอา มันจะมีสองชุด ตัวที่จอให้เลข
ครับ
แล้วก็ จับคู่ จับให้เลยจังบ่นั้น
ครับเป็นบนล่างบ่ครับปู
เป็นบนล่าง
ครับ
อาจจะเน้นเน้นจักหน่อยว่าตัวนี้เน้นบนตัวนี้เน้นล่างไป
ครับ
ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ ไม่ถือแล้วไม่จดไปแล้วมัน <laughs> ศูนย์สี่ สองเจ็ดตัวน้อยว่าซ้ำนี่ฮะบ่น้อยดอกเนาะ
หัวบ่น้อยพอดีปู่
พอดีติ
ครับ
สองเจ็ดเดี๋ยว เอฟ ซี สิว่าเอาคือเขียนตัวน้อยแท้นะ
บ่ผมกล้องผมดึงได้อยู่ปู่
คันเขียน คันเขียนตัวใหญ่แล้วมันผลบ่งามแล้วเลขมันผลล่มไปตัวทิศตัวแดน
อืม ครับ พอดีซั่น พอกล้องมันซูมได้อยู่แล้ว ดึงเข้ามาได้
หกเจ็ด จับให้ ให้หกคู่เด็ดๆเลยคิดว่ากลุ่มกลุ่มเป็นลางกลุ่มเป็นบนนะ
ครับ
กลุ่มลางเขียนไว้เทิงกลุ่มบนเขียนไว้ล่างเนาะ
ครับ
ให้คิดเอา เรื่องเทียมมันก็สิขึ้นบนแม่นบ่
ครับผม
คือสามสองหมดหมดนั้นมันออกสามสองเห็นไหมเอาไว้ล่างมันขึ้นบน <laughs> เอาสามแปดไว้บ่เอาแปดสามออกแปดสามหมดนั้นสองตัวเห็นไหม
อืม <laughs> เอางวดผ่านมาเข้าสามสอง สองสาม สามสองเนาะปู่เนาะ
ก้อนไปพุ่นสามสองงวดบางหนึ่งหันเขาศูนย์สาม
บ่
อืม
เออแม่น เข้ามาหลายงวดเลยเนาะปู่
เขาสูตรโบราณมันบ่หลุดจักเที่ยดอกว่าแต่มันสิจับถือบ่ถือตอนนั้นล่ะ
ครับ
สูตรโบราณ ยันตาเฮาจับบ่ถือก็แม่ถอดออกทิ่มมันว่าคือจัง
อืม
คือจังสูตรเต็มมันมันมีทุกเที่ยเด้ล่ะสูตรเต็มมันบ่ซั่น
ครับแม่นอยู่
สูตรยี่สิบเอ็ดคู่น่ะ
อืม
ผู้ลางคนก็ว่าเอามาโลดปู่ว่าแต่มันแม่นมันก็แม่นลางเที่ยมันเป็นตัวกลับแม่นบ่ มันเป็นตัวกลับก็มีลางเที่ยก็เป็นตัวตรงจังซี่นะสูตรเจ้าก็
แม่นครับ ก็สูตรนั้นก็เก่งอยู่เนาะปู่เนาะ
เจ้าก็สิเคยเฮ็ดอยู่ตัวแม่นบ่ล่ะอืม
เคยเฮ็ดผม
ลางเที่ยมันเก่งตลอดแล้วเขาว่าเก่งแต่ว่า
อืม
ผู้เฮาเฮ็ดออกมาเก่งอยู่แต่ว่ามันตัดบ่ออก
มัน ครับ มันเป็นเลขหลาย
มันสิเป็นตัวใดมันเลขหลายตัว
ครับ
จักสิไปตัดตัวใด มันบ่มีตัวขอนแหม ลางเที่ยมันก็มาอยู่คู่สุดท้ายตัวเดียวมันว่าลางเที่ย
ครับแม่นอยู่
มันก็มาตัวสุดท้ายเลยลางเที่ยก็มาตัวสุดท้ายตัวเดียว มันสิมี ตัวจออยู่มีเท่านี้ล่ะตัวจอ
ครับ
มันสิตัวจออยู่เจ็ดตัวเด้อ เจ็ดหาง
ครับ
อันนี้ก็มี มีอยู่ตัวจออยู่เจ็ดหาง ไปจอได้ก็ได้ คันถือตัวเต็มไปแล้วหาบ่ได้ก็จำเป็นเนาะแม่นบ่
เออแม่นครับปู่
อืมมันเฮ็ดจังไดเด้มัน มันก็มีจังซี่แหม
ครับ
จนบ่กล้าตัดเลขนี่ เลข หกเจ็ดคู่นี่บ่กล้าตัดดิพอแต้ม
แม่นอยู่ครับปู่
นี่ซุมเขียนลงนี่
อืม
มีเท่านี้ล่ะบ่กล้าตัด คันบัดนี้ เลข เลขที่มาจออยู่ตัวหนึ่งนี่มันมาตรงมันมาตรงกับแมวน้อยคาบมันว่าคันผู้ใดเบิ่งคลิปข้อยก็สิเห็นอยู่ดอก
ครับ
ตรงกับแมวน้อยคาบมันมีตัวนี้เด้อ
ตรงกันติปู่
ตรงกันปุ๊บเลย สาม ศูนย์ สี่ กับ สี่ ศูนย์สามศูนย์สามมันเป็นตัวเก่าเนาะเก่าลงไปเป็นว่าแม่มันขับมาแล้ว
ครับ เออ อืม
เรียก ให้สามหางท่านละเดี๋ยวนี้
โอ้เลขสามตัวบ่ปู
เลขสามตัวนี่จะให้สามหางนี่นี่นี่หางหนึ่ง
ครับ
นี่หางหนึ่ง
เก้า ศูนย์ สี่
นี่หมอหนึ่งมากการันตีว่าเลขปูมีสี่บ่มี
อืม
ขันมีสี่มันว่า ซื้อศูนย์จีนั่นว่าท่านศูนย์จีกับตัวเดียวกันกับของปูพอดีมันบวกกันนะ
ครับ
มันถามซะเกินมันจังโง่ มันก็เปลี่ยนเทียนคือกันมาตั้งแต่หมอ
เพราะเพิ่นผมผมก็มักสี่เด้ปู งวดนี้มักสี่อยู่
สี่มันก็ มันมีสีมาคือสี่หนึ่งกับหนึ่งสี่เท่านั้นกับสี่ศูนย์ศูนย์สี่เท่านั้นเด้
ครับ
ถ้ามันมาสี่ดิ
อืม
สมมุติมันปิดเลย
ครับ
ขันมากับกลุ่มนี้บ่มา
อืม
มากับหกกับหมู่นี่บ่มาเด้
ครับ
มากับหกกับสองนี่ปิดได้
แล้วคันแปดเนี่ยผมมักแปดนี่แหละ
เออ
สาม หางนี่
ขันมันนี่บาดนี้ ตัวสิจ่อให้มันบ่
ครับ
ตัวนี้สิกลมให้เลยนี่
โอ้ปูเน้นให้
กลมลางนี่นี่
กลมล่างบ่
เป็นลางเด้อตัวนี้เด้อ
แปดห้านี่เป็นล่างนะครับเอฟซี
แปดห้านี่เป็นลาง ติดแปดนี่เป็นลางหมดเลยจ่อให้หมดเลยคือลางติดสุดแปดนี่
ครับผม อืม
นี่ชี้ชี้หางนี่ คืนนี้คือบนนี่
ครับ
บนนี่นี่นี่ตัวหนึ่งมันว่า
ศูนย์สี่นี่หมดครับปู
ศูนย์จีนตัวหนึ่งจ่อให้สองตัวบน
อืม
บ่กล้าตัดตัวเดียว
ครับ
นี่ตัวรอง นี่ตัวหนึ่ง
อืม
ตัวเดียวว่าตัดนี่ซุ่มกุ้มบน
ครับ
ขีดไว้เนียนว่านี่กุ้มล่างขีดกันไปนี่กันไปนี่เนาะ
ครับครับ ครับผม
เบิ่ง
บนก็สามหางล่างก็สามหางน่ะก็บ่หลายเลยนะครับ
บน ล่างสี่ล่างสี่
แต่ละตัวหนึงปูโอ้โอ้นี่เออแปดเจ็ดครับผม
ล่างสี่เอาแปดไหม เอาแปดยืนไหม
เออครับแสแสดงว่าปูบนนี่ก็ปูเน้นสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่เนาะปูเนาะเพราะว่า
ตัวนี้ เอแมน อยากกลับก็กลับมันเลขสามตัวมันนี่
นั่นน่ะเลขสามตัวปูมันมีแต่ ครับ
นี่
ครับผม
นี่ตัวสำรองเลยนี่เด้อ
ครับ
นี่ตัวฟัน ขันผู้มักขันผู้มักนี่นี่
อืม สามศูนย์สี่นี่ว่าปูปู
ผู้ประกาศ นำลอตเตอรี่แล้วผู้ใดมีเอามา
เออครับ
สำหรับตัวนี้
ครับผม
แต่ว่ามันเป็นเลขคิดว่าบนแต่มัน มันออกมาก็เฮาก็ต้องหาอีก อีกสามตัวแม่นบ่
ครับ <laughs> อืม
<laughs> ก็แล้วแต่แล้วว่ามันขันได้เอา
อืม ครับ
ขันมาตัวนี้เอาเลย ขันได้นี่เอาแน่นอน ให้พายมาโลด อาจจะเป็นเลขอาจจะเป็นเลขดังได้ซุ่มสามตัวนี่
แต่ว่า ครับ แต่ว่าสูตรโบราณนี่เก่งอีหลีนี่นะปู่เนาะแต่ว่า
เก่งเก่งเก่งเฮาสิถอดออกได้บ่ท่าน
เออแต่ว่าเราสิถอดจับคู่กันถูกบ่แค่นั้นน่ะ
เจ้าก็เคยอยู่นำเจ้าผ่านตาเจ้าอยู่แม่นบ่
บ่พันอยู่เรือนผมก็มีอยู่
เออนั่นล่ะ
สูตรโบราณ
ข่อยบ่ถิ่มมันจักเที่ยดิ
แล้วผมบ่ได้เอามาคือบ่บ่ได้เอามาจับกันมันหลายตัวผมก็จับบ่ถูก
ข่อยเอามันเข้ามาตลอด หลายกะยามันมีตัวถอดอยู่
ครับ
ข่อยบ่
อืม
ข่อยสิเอามัน มันมีตัวถอด ตัวถอดเลขใช่ไหม
ครับผม
ข่อยมีตัวถอดอยู่ดิ
คันมีตัวถอดเดี๋ยวใครอยู่เนาะปู่
อืมข่อยสิเขียนเขียนลงเลย
ครับ
ข่อยสิเอาตัวหนึ่งเข้ามาถอด มันมีมันมีเอาเลขวันเข้ามาถอดไหม
ครับ
มันมีตัวถอดอยู่ก็เลยเอา
อืม คันวิ่งล่างนี่ปู่ให้วิ่งตัวใดครับนี่ปู่
วิ่งล่างนี่
เออเขียนใส่นี่ก็ได้เออ
เอาเอาใจนี่เนาะ
วิ่งล่าง
วิ่งล่างก็
ครับ
บนว่าให้วิ่งเลยเนาะบนจัดเอาอยู่หัน
ครับผม
ล่างให้วิ่งตัวเดียวเลย
อืมครับ
วิ่งล่างวิ่งตัวเดียวเลยจัดตัวเดียวเลยล่าง
ครับ
คือว่าฟันละไปฟันตัวเดียวเลย
ฟันตัวเดียวเลยเนาะปู่
อืมนี่
แปดตัวเดียวโอ
แปดตัวเดียวนี่วิ่งให้ตัวเดียวเลยล่าง
้บาดนี้เอฟ ซี หาซื้อได้บ่น้อบาดนี้
แต่ว่าบนบนบนว่า บนบ่บนบ่กล้า
ครับผม
ล่างฟันหมดเลยจะเห็นว่าถ้ามีแต่แปดออกทั้งนั้น
ครับครับแม่นอยู่
อันนี้มันมาสองตัวสามตัวคนนะ
อืม ครับ
บน บนเลยบ่กล้าฟัน
ครับผม
<laughs>
<laughs> เอาซ้ำนี่ก็โอเคแล้วเนาะปู่เนาะ
เออซ้ำนี่
ครับครับขอกลับขอบคุณปู่หลายๆเนาะครับเนาะที่ให้แนวทาง ครับผม
ขัน ขันบนนี่คือฟันสามตัวแม่พอแต้มศูนย์สอง หกไปเลยไหม
เออ
ขันล่างนี่คือว่ามันยืนตัวเดียวกันแปด
ครับผม
แปด
ครับ
แปดฟันลักลักสิบพร้อม
ครับผม
<laughs> ไผสิว่าลักน้อยก็ยาปฏิว่าลักสิบ
อืม ครับครับ
มีทำนี่
ครับ เอฟ ซี นี่คือสูตรโบราณของปู่สมหวังเนาะครับเนาะเขามาหลายงวดนะครับ เอฟ ซี
เขาตลอดนะบอกเขาเจ้าอยู่
เลขสูตรนี้ เออเขามาตลอดแต่ว่าประเด็นมันอยู่ที่ว่าจับคู่
แต่ว่ามัน ถอดบ่ถึกลังเทีย
จับคู่ถืกบ่เท่านั้น
อันได้
นะครับ
ถึกเรื่อยอยู่นี่ก็ย้อนเขานี่ล่ะ
เอฟ ซีก็ลองไว้เบิ่งนะครับเด้อปู่เพิ่นก็บ่ให้หลายหางนี่ ศูนย์สี่ สองเจ็ด หกเจ็ดนี่ปู่เพิ่นเน้นบนนะครับ เอฟ ซี ส่วนแปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้านี่ แปดเจ็ดนี่ปู่เพิ่นเน้นล่างนะครับ เออ มาอันนี้ก็มี เลขสามตัวนี่ปู่เพิ่นเน้นสาม ศูนย์สี่ นะครับเนาะก็มีสี่ศูนย์สาม เก้าศูนย์สี่นี่คือเป็นตัวรอง วันนี้วิ่งล่างครับ เอฟ ซี วิ่งล่างปูให้วิ่งแปดตัวเดียว นะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อนี่เลขปู่สมหวังเนาะครับเนาะ ครับถือว่าเป็นสูตรโบราณ เดินดีครับพ่อเตรียมก็มีอยู่สูตรโบราณก็ได้แต่ว่าพ่อเตรียมบ่ได้เอามาใส่ เนาะครับเนาะเอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อมักกระจัดขัดกระพานเนาะครับเนาะ สุดท้ายท้ายสุดพ่อเตรียมก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อเตรียม วันที่หนึ่งตุลาคมขอให้โชคให้หมานให้ถูกหวยรวยเงินกันเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับผมเอาเอาสำหรับคลิปนี้พ่อเตรียมก็มีแค่นี้เอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับผม